ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ 9 ท่านนะครับเข้าถวายพระสงฆ์สมณศักดิ์อย่างอาสนสงฆ์ ขอเรียนเชิญคุณแม่พัดบุตรแสน เรียนเชิญคุณพ่อบุตรเรียนเชิญคุณศิวกรสิมพล เรียนเชิญคุณแม่บุญมาโยธิคาและขอเรียนเชิญคุณเทียมมณีวัน ลำดับนี้เรียนเชิญทั้ง 9 ท่านเข้าถวาย ทุกท่านอนุโมทนาพร้อมกันครับสาธุ ทุกท่านอนุโมทนาพร้อมกันครับอาขาดหนึ่งท่านครับ ขอตัวแทนบริเวณด้านหน้าอาสนะสงฆ์เลยนะครับเข้าถวาย แทนเลยนะครับหนึ่งท่านครับ ทุกท่านอนุโมทนาพร้อมกันครับสาธุ
ผมเคารพ หลวงปู่พระครูอินทสารวิสุทธิ์ หลวงปู่เหล็ก อินทสโร ขอโอกาสพระสงฆ์ขอเจริญพรท่าน นายกเทศมนตรี ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่าน ญาติโยม ทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่ง อาตมาได้รับ อาราธนาจากทางสวนธรรมพุทธนิมิต บอกว่าหลวงพ่อ อยากจะทำ จัดพิธีถวายมุทิตาสักการะแด่หลวงปู่ เพราะหลวงปู่ท่านอายุ มากแล้ว 85 ปี โยมคิดว่ายังไง หลวงพ่อของอาตมานี่ ท่านก็เป็นพระมหาเถระเหมือนกัน ท่านอายุ 84 ปีท่านก็จากไปแล้ว แต่หลวงปู่ เหล็ก อินทสโร รู้กันทั้งประเทศ บอกว่าหลวงปู่เป็นผู้ที่มีเมตตา กับลูกกับหลาน ญาติโยมคนไหนเข้าไปหาท่าน กราบท่านด้วยความสนิทใจ ได้กราบหลวงปู่ หลวงปู่ท่านเป็นคนพูดน้อยๆ เหมือนหลวงปู่เครื่องนี่แหละ ไม่พูดมาก เป็นพระโบราณนี่ท่านบอกว่า มีคำโบราณอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าเป็นพระต้องนิ่ง เป็นผู้หญิงต้องเหนียม เป็นคนจนต้องเจียม ถูกกับหลวงปู่พอดี หลวงปู่ท่านนิ่ง ไม่ได้ยินดียินร้ายกับใคร ลูกหลานเข้ามาหา ท่านก็พูดคุยด้วย ให้ศีลให้ธรรมกับลูกหลาน อายุ 85 ปี เป็นปู่ เป็นพี่ชายของน้องๆ เป็นหลวงพี่ เอิ้นหลวงพี่คือเก่าบ่ล่ะ เอิ้นหลวงปู่อยู่บ่ อาตมานี่เวลากลับไปบ้าน เป็นเจ้าคณะอำเภอ แต่ว่าน้องสาวมันชอบเรียกหลวงพี่ หลวงพี่ คนอื่นเขาเรียกหลวงปู่ไปหมดแล้ว แต่เขาเรียกไอ้พวกน้องสาวน้องชายต่างๆมันเรียกหลวงพี่หลวงพี่มัน ก็ หลวงปู่เป็นพระสงฆ์แม้แต่พระสงฆ์ด้วยกันผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ของท่านรูปหนึ่ง ที่กำลัง จะได้ทำพิธีรับใบตราตั้ง รองเจ้าคณะอำเภอ ก็คือท่านพระครูโจ เอิ้นชื่อเพิ่นนั่น จำได้แน่บ่ได้แน่ เอิ้นหลวงพี่โจหลวงพี่โจ จำง่ายดี ท่านจะได้รับ พี่น้องสวนธรรม ไปงานนำกันเด้อ เชิญท่านนายกนำเด้อ แต่นายกท่าน ผู้ใหญ่ผู้ซอยไปนำกัน วันนั้นจะมีพิธีมอบตาตั้ง ท่านรองเจ้าคณะอำเภอรูปใหม่ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ ยังจังผลิตลูกศิษย์ได้ดีแท้ ท่านอาจารย์จรัญ แล้วก็พระสงฆ์อีกหลายๆรูป ต่างก็มีชื่อเสียง ในด้านปฏิบัติ ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ถอดแบบออกมาจากหลวงปู่ หลวงปู่เป็นผู้ปฏิบัติดี เป็นผู้ปฏิบัติตรง เป็นผู้ปฏิบัติสมควร เป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่ง หลวงปู่เป็นศาสนทายาท และยังได้สร้างศาสนทายาทไว้ในพระพุทธศาสนาอีกเยอะแยะ หลวงปู่ท่านประกอบด้วยพรหมวิหารธรรม หลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตากับลูกกับหลาน เขาเฮ็ดจังไดให้ก็เอา พาเฮ็ดบุญตอนนั้นตอนนี้ก็เอา ลูกหลานว่าจะจัดงานให้เด้อข้าน้อย ก็ได้ต่ออายุหลวงปู่อีกแน่ เอาจัก100 กว่าปีพุ่นละ อยู่จัก100 กว่าปี มาสวนธรรม อาจารย์จรัญบอกว่าหลวงปู่เมตตามาตั้งแต่เริ่มตั้งสวนธรรม มาเห็นเบื้องต้นไม้จนต้นไม้ใหญ่เบิดล่ะ นี่คือเมตตาของพระมหาเถระ ก็ กับผมเป็นพระผู้น้อย ก็ไม่รู้จะอวยพรหลวงปู่ยังไง ก็ขอ อ้างเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปัก รักษาคุ้มครองให้หลวงปู่จงมีอายุมั่นขวัญยืน ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน ทั้งที่เป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์ พระพละปฏิภาณธนสารสมบัติ และขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมที่มาร่วมงานในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในศีลในธรรม เจริญด้วยลาภด้วยยศด้วยสรรเสริญด้วยความสุข จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ